สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เปิดคลิปมาก็เจอกันแบบหน้าสดเลยนะคะ อย่าเพิ่งตกกระใจกันไปนะคะ คือว่าวันนี้เนี่ยป๊อปอายจะมาทำคลิป First Impression นั่นเองค่ะ เย้ คือห่างหายจากการทำคลิป First Impression เนี่ยไปนานมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิป First Impression เพราะว่ามีแป้งตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย เป็นแป้งที่ราคาเนี่ยถูกมากนะคะ เลยอยากจะรู้ว่าคุณภาพของเขาเนี่ยจะปังหรือว่าจะพังอะไรยังไงก่อนนะคะว่าป๊อปอายเนี่ยไปเจอแป้งตัวนี้มาได้ยังไง
คือเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยป๊อปอายก็ไปเดินเล่นแถวอนุสาวรีย์ใช่ไหมแล้วก็ไปเดินที่ห้างเซ็นเตอร์วัน
ไปเดินชั้นสองมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งก็คือร้านนัทนาลีนะ ชื่อร้านถ้าป๊อปอายจะไม่ผิดนะคะ
เขาจะขายพวกเครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะแต่ว่าราคาเขาเนี่ยจะถูกกว่าในเคาน์เตอร์ป๊อปอายก็เลยลองเออเดินเดินดูนะคะแล้วพี่เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็แนะนำของแบบเก่งมากเลยก็แนะนำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
แล้วพี่เขาก็แนะนำแป้งตัวนี้มา เขาบอกว่าเป็นแป้งที่คุมมันเลิศมากเลยนะคะ คุมมันดีกันน้ำกันเหงื่อดีนะคะ แล้วก็ปกปิดดีอะไรเงี้ยค่ะป๊อปอายก็เลยเฮ้ยน่าสนใจ แล้วพี่เขาบอกว่าราคาเนี่ยมันถูกมากๆด้วย ราคาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท
ป๊อปอายก็หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทฟังผิดปะวะคิดในใจนี่คือคิดในใจฟังผิดปะวะก็เลยถามเขาไปว่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทเหรอคะอะไรเงี้ยพี่เขาบอกใช่หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทแล้วว่าเฮ้ยหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทอันนี้คิดในใจนะ
มันจะดีปะวะหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยถามเขาว่าเออมีกี่สีคะเขาก็บอกว่ามีสามสีอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาทั้งหมดสามสีเลย แล้วก็จะมารีวิวให้ดูกันนั่นเองแป้งที่ป๊อปอายพูดถึงนะคะว่าราคามันถูกมาก แล้วก็อยากจะเอามาลองว่าคุณภาพของเขาเนี่ยมันจะเลิศไม่เลิศอะไรยังไงนะคะ นั่นก็คือแป้งตัวนี้นั่นเองแท้แด อุ๊ยอุ๊ย อันนี้นะคะเป็นแป้ง Mister Wat นะคะนี่เป็นรุ่นอ่า Extra Cover Cake Powder นะคะมี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนั่นเองค่ะ คือแป้งของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมดสามสีสามเบอร์นะคะ เขาก็จะบอกข้างๆกล่องแบบนี้ เรื่องจริงเนี่ยเขาจะมีพลาสติกเนี่ย wrap ไว้แต่บ๊อบอายแกะออกไปแล้วจะได้แบบไม่เสียเวลานะคะข้างหลังเขาก็จะเขียนพวกคุณสมบัตินู่นนี่นั่นของเขา เขาบอกว่ามันเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ เนื้อเนียนละเอียด
ปกปิดเรียบเนียนเป็นพิเศษปกปิดพวกรอยดำอะไรเงี้ยได้นะคะแล้วเขาก็บอกว่ามันแบบคุมมันได้ดีอะไรเงี้ยคุมมันได้ยาวนานเวอร์นะคะ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันว่าเขาหน้าตาอะไรยังไงนะคะ
ข้างในของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะคือจะมีพับแล้วก็ตลับอยู่ข้างในนี้นะคะ
ตัวพับเขานะคะ เขาก็จะห่อพลาสติกมาไว้แบบนี้เนาะ ส่วนตัวตลับก็จะเป็นตลับพลาสติก พลาสติกนะคะ แบบนี้ข้างหน้าเขาก็จะเป็นโลโก้ของแบรนด์นะคะ Mister Wat นั่นเองเนาะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีอ่าสีเบอร์เห็นไหมเบอร์สี สีเบอร์เฉดสี เออ เฉดสี หน้าตาข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะคือไม่มีกระจกนะคะเนี่ยจะเป็นตัวแป้งเลยเพียวๆ เป็นชั้นเดียวเลยนะคะ แบบนี้เนาะนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมดสามเบอร์สามสียังไงเดี๋ยวอาจจะสวอตให้ดูนะคะ ก็จะมีเบอร์หนึ่งนะคะ ดับเบิลยู หนึ่ง จะเหมาะกับคนผิวขาวนะคะ แล้วก็ ดับ ดับเบิลยู สอง เนี่ยจะเหมาะกับคนผิวขาวเหลืองนะคะ แล้วก็ ดับเบิลยู สาม เนี่ยจะเหมาะกับคนผิวสองสีนั่นเองค่ะ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยก็คือจะมาลองทาแป้งเพียวๆเลยโดยที่ไม่ต้องทารองพื้นไม่ต้องทา primer ไม่ต้องทาอะไรทั้งนั้นคือลงแป้งไปเลยจบนะคะ
แล้วก็สีที่ป๊อปอายจะใช้นะคะป๊อปอายจะใช้สีเบอร์สองแล้วกันเนาะสีกลางๆไม่ขาวไปแล้วก็ไม่เข้มไปเนาะน่าจะพอดีกับสีผิวป๊อปอายนะคะ เข้ามาใกล้ๆกันนิดนึงนะคะ นี่นะคะจะให้ดูเลยว่า ตรงนี้มีสิวมาแล้วป๊อปอายก็เพิ่งแกะไปเมื่อตอนเช้านี่เองนะคะนี่แล้วก็ผิวหน้าป๊อปอายให้ดูใกล้ๆจะเห็นว่ามีรูขุมขนอยู่นะอืมแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากแล้วก็มีรอยสิวปะปลายเห็นไหมทุกคนก็มีนะเนี่ยพวกสิวเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะตรงนี้ก็มีเนี่ย สิวสิวนี่อันนี้อีกรอยสิวเราก็จะมาดูกันว่าเขาจะปกปิดได้ประมาณไหนลองกันเลยขอปกปิดใต้ตาก่อนเลยนะคะเพราะว่าใต้ตาก็ค้ำประมาณนึงนะ รอยสิวตรงนี้ อันนี้ป๊อปอายก็ปกปิดสิวไปแล้วนะคะจะเห็นว่าเขาก็ไม่ได้ปกปิดแบบมิดเลยขนาดนั้นนะคะอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ในการช่วยนะคะ ทาไปแล้วหนึ่งข้างนะคะก็จะเห็นเลยว่าผิวดูนวลขึ้นแล้วก็รอยแดงตรงจมูกเห็นไหมว่าข้างนี้ยังจะมีแบบรอยแดงตรงจมูกอยู่แต่ว่าข้างนี้มันก็หายไปนะคะแล้วก็ใต้ตาอ่ะก็ดูแบบข้างนี้จะใต้ตาดูลึกข้างนี้ก็ดูตื้นขึ้นดูแบบพักผ่อนแล้วอ่ะพักผ่อนแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะเห็นว่าป๊อปอายมี รอยสิวเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาจะปกปิดอะไรประมาณไหน เฮ้ยก็ได้อยู่นะเนี่ยอยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะอีกรอยหนึ่งรอยตรงนี้เห็นไหม ได้อยู่แก แล้วก็ตรงนี้ป๊อปอายจะมีรอยแบบปะปลายก็กดลงไป
ถ้าเป็นรอยสิวที่ไม่ได้หนักมากอย่างเงี้ยคือมีความเนียนเลยอะ ดูดิ เนียนเนียนอยู่เนียนอยู่ เฮ้ยของจริงเนียนอะ
อ่ะเดี๋ยวขอย้ำ ย้ำตรงสิวนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เฮ้ยทุกคนเนี่ยพอย้ำไปก็ ปกปิดนะเนี่ยพอย้ำไปก็ปกปิดเลยอะน่าดูแบบเนียนเวอร์อะเพราะในเรื่องของความเบาสบายผิวตัวแป้งของเขาเนี่ยเป็นแป้งผสมรองพื้นแล้วก็ทาไปแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกหนักผิวขนาดแบบป๊อปอายย้ำ layer หลายๆชั้นก็ไม่ได้รู้สึกหนักผิวอะไรนะคะโอเคเดี๋ยวป๊อปอายขอไปแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ นี่นะคะป๊อปอายก็แต่งหน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า นาทีนะคะ ห้าสิบหก นาทีแล้วนะคะเราจะยึดเวลาเที่ยงละกันเพราะอีกสี่นาทีก็จะเที่ยงแล้วเนาะ
เดี๋ยวป๊อปอายนะคะก็จะลงไปข้างล่างนะคะ จะไปอ่านหนังสือนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะสอบแล้วหนังสือก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะคะ ก็จะไปอ่านหนังสือเนาะ
ก็กินข้าวด้วยนะคะเราก็จะมาเจอกันก่อนเนาะก่อนที่ป๊อปอายจะไปวัดตอนเย็นนะคะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะคะให้ดูหน้าตอนนี้ก่อนก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะโอเคยังไงเดี๋ยวป๊อปอายจะไปปิดแอร์แล้วก็อยู่พัดลมต่อนะคะแล้วก็จะอ่านหนังสือแล้วนะคะอุตส่าห์เอาหนังสือมาเราก็จะอ่านหนังสือกันหน่อย กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้เป็นเวลา สามโมงสิบสอง นาทีนะคะก็ผ่านไปประมาณสามชั่วโมงนิดๆนะคะอันนี้ก็เป็นสภาพหน้าเนาะชั่วโมงแรกเนี่ยป๊อปอายอยู่ในห้องแอร์นะคะแล้วพอหนึ่งชั่วโมงปุ๊บป๊อปอายก็ปิดแอร์แล้วก็อยู่พัดลมปกตินะคะเป็นเวลาสองชั่วโมงอันนี้ก็เป็นสภาพหน้านะคะเดี๋ยวป๊อปอายจะให้ดูหน้าใกล้ๆกัน อันนี้สิวให้ดูตรงนี้ ที่ปิดไปก็อาจจะมีโผล่ขึ้นมานิดนึงนะคะเนี่ย มันก็หลุดนะโผล่แบบตัวสิวก็โผล่ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคแล้วก็อาจจะมีความมันข้างจมูกเกิดขึ้นนะคะแต่ก็นิดหน่อยเนาะไม่ได้ดูแบบว่ามันมากอะไรอาจจะดูเงาเงานิดนึงนะคะเดี๋ยวยังไงเราจะกลับมาเจออีกทีนึงเพราะว่าเดี๋ยวบ๊อบอายจะไป outdoor แล้วนะคะคือมีไปงานศพของแม่เพื่อนแฟนนะคะกว่าจะกลับมาถึงบ้านนะงานศพอยู่ที่ชลบุรีนะคะจะกลับมาถึงบ้านประมาณสักสี่ทุ่มได้นะคะจะไม่เติมแป้งไม่เติมอะไรเลยนะคะแล้วก็จะกลับมาเจอกันอีกทียังไง ตอนนี้นะคะเป็นเวลาจะหกโมงแล้วนะคะ ประมาณห้าโมงสี่สิบห้านะคะ ก็อัปเดตหน้าให้ดูนิดนึงนะคะ หน้าก็ยังโอเคอยู่เลยเห็นไหมไงนะคะ เดี๋ยวอายไปงานศพเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับถึงบ้านนะคะ จะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงยังไงก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสามทุ่มกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูนาฬิกาก่อนประมาณสามทุ่มสามสิบเจ็ดนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ก็มากินข้าวนะคะ เฮ้ยอยากจะบอกว่า บรรยากาศดีมากเลย แล้วก็จะให้ดูสภาพหน้าก่อนว่า หน้ามีความมันแต่ว่า ก็โอเคอยู่อะเออดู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  มีความมันแต่ว่าก็ยังดูดูโดยรวมถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยไปสรุปอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะแอบให้ดูบรรยากาศนิดหนึ่งว่าเป็นร้านสไตล์ออกคาร์บอยคาร์บอยหน่อยนะคะ และตอนนี้นะคะบ๊ายบายก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มสี่สิบสองนาทีนะคะ ให้ดูนาฬิกานิดหนึ่งก็คือผ่านไปประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงเกือบสิบสองชั่วโมงแล้วนะคะบ๊ายบายไม่มีการเติมหน้าเลยตั้งแต่เช้านะคะ
จะมีช่วงเย็นที่จะไปงานศพใช่ไหมแล้วประมาณก็เปลี่ยนสีปากนะคะแล้วก็เปลี่ยนสีแก้มก็คือทาสีแก้มใหม่ทับไปเลยแล้วก็มีเปลี่ยนสีตาเล็กน้อยแค่นั้นนะคะ
จะไปถึงงานศพเนี่ยก็ถอดคอนแทคอะไรเงี้ยออกนะคะ นี่ก็คือผ่านไปนานมากแล้วป๊อปอายไม่ได้เติมแป้งเลยนะคะ คือมันก็มีความมันเป็นปกติเนาะ เพราะมันก็นานอะคือเกินสิบชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆกันนิดนึงเนาะ สิวก่อนเลยตรงสิวที่เราปกปิดไป มันก็จะเห็นว่ามีสิวจากตอนแรกตอนเช้าที่มันแบบเนียนสนิทเลยนะคะ ตัวสิวก็โผล่ขึ้นมาก็เป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะมันผ่านไปนานมากจริง ส่วนตรงบริเวณข้างจมูกอะให้ดู ข้างจมูกฝั่งนี้เนี่ยก็คือโอเคนะ ไม่ได้เป็นคราบไม่ได้เป็นอะไร แต่ฝั่งนี้ก็มีเกิดคราบบ้างนิดหน่อย เนี่ยเห็นปะแต่เอามือแบบปาดๆอะไรเงี้ยก็หายนะคะ ส่วนบริเวณช่วงรอยสิวตรงนี้นะคะ ก็ยังถือว่ายังปกปิดได้ แต่ก็มีจางออกไปบ้างนะคะ ตรงช่วงหน้าผากตรงนี้อะให้ดูนิดนึง มันก็ยังสามารถปกปิดได้ แต่ก็มีความแบบเห็นสิวเบาๆ เหมือนแป้งก็จะหลุดไปนะคะอ่ะช่วงบริเวณตรงนี้เนี่ยว่ามันจะมีรอยสิวตรงนี้มันก็โผล่ขึ้นมานะคะ เพราะมันผ่านไปนานจริงๆอย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวมาจะลองซับหน้ามันให้ดูกันนะคะ
แต่ถ้าสมมติระหว่างวันเราหน้ามันอะไรเงี้ยประมาณคิดว่าถ้าเราซับมันแล้วเราแบบเติมแป้งอะไรเงี้ยผิวหน้าก็น่าจะกลับมาเนียน
เดี๋ยวมาจะลองเติมให้ดูด้วยว่าจะได้งานผิวที่กลับมาดูดีเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ย มาเดี๋ยวเราจะมาลองเติมแป้งทับลงไปดูว่าเวลาเราเติมแป้งแล้วเนี่ยจะได้ลุคที่ดูแบบเฟซเหมือนใหม่หรือเปล่านะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ลุคที่ดูเนียนดูผ่องขึ้นมาเลยนะคะพอเติมแป้งทับลงไปโอเคเรามาสรุปเจ้าตัวแป้ง Mr.Wat ตัวนี้กันนะคะพูดถึงเรื่อง packaging กันก่อนนะคะ packaging เนี่ยบ๊อบอายว่าถือว่าโอเคแต่ว่าข้อเสียเนี่ยติดอยู่ตรงที่ว่าไม่มีกระจกนะคะเออเวลาไม่มีกระจกเนี่ยเวลาเอามาเติมหน้าระหว่างวันเราก็ต้องหากระจงกระจกอันนี้เนาะบ๊อบอายก็ให้ข้อเสียเรื่องที่ไม่มีกระจกละกันเนาะโอเคส่วนเรื่องที่สองเรื่องคุมความมันนะคะคุมความมันเนี่ยบ๊อบอายให้ห้าเต็มห้าเลยนะมันคุมมันได้แบบดีมากเพราะว่าผ่านไปประมาณเกือบสิบสองชั่วโมงนะคะคือไปทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าไม่เช้าตั้งแต่บ่ายยันห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนนะคะก็ห้าเต็มห้าไปเลยมันคุมมันได้ดีจริงๆนะคะมานะคะในเรื่องของการปกปิดเนี่ยป๊อปอายว่าปกปิดเนี่ยเต็มห้าป๊อปอายก็ให้ห้านะแป้งเนี่ยระดับการปกปิดมันน่าจะแบบไม่ได้เท่ากับรองพื้นขนาดนั้นอันนี้คือปกปิดได้ดีประมาณนึงเลยนะอย่างพวกรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยก็ปกปิดได้มิดอยู่นะคะแล้วเราก็สามารถเพิ่ม layer เฉพาะจุดได้อย่างเมื่อกี้เห็นปะพออายเพิ่มปกปิดตรงนี้ไปมันก็กลับมาปกปิดได้ดีเหมือนเดิมนะคะก็ถือว่าปกปิดได้ดีระดับที่แป้งจะทำได้อะคือก็ให้ห้าเต็มห้าไปเลยนะคะมานะคะจะเป็นในเรื่องของความเบาสบายผิวนะคะในเรื่องความเบาสบายผิวเนี่ยป๊อปอายให้สี่เต็มห้าคะแนนนะคะที่หักไปคะแนนนึงเนี่ยก็เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราแบบแต่งหน้าเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วแต่งหน้าเนี่ยใช้แป้งตัวนี้ทาก็รู้สึกว่าเบาสบายผิวดีไม่รู้สึกหนักผิวอะไรเลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคอะผิวเหมือนยังหายใจอยู่นะคะแต่พอหยิบมาเติมระหว่างวันอย่างเมื่อกี้ตอนที่เราอาหยิบมาเติมใช่ไหมพอเติมไปแล้วจะรู้สึกว่าเออมันรู้สึกแบบหนาๆไปนิดนึงมันอาจจะไม่เหมาะกับการเอามาเติมระหว่างวันมากนึกออกไหมเออแต่ว่าถ้าสมมติแต่งปุ๊บแล้วใช้แป้งตัวนี้เลยถือว่าโอเคเลยมันจะรู้สึกดีแต่ภาพรวมเนี่ยของความคุ้มค่าความคุ้มค่ากับราคาหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนะก็เต็มห้า ห้าเต็มห้าไปเลยเพราะว่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทแล้วทำได้ดีขนาดนี้ปกปิดดีคุมมันดีไม่ได้รู้สึกหนักผิวอะไรก็ห้าเต็มห้าไปเลยตัวนี้นะคะก็เป็นแป้งที่อายคิดว่าปังเลยแหละดีงามมากๆเลยค่ะก็จบกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิป First Impression นะคะส่วนเรื่องช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไป search หาใน Google นะคะถ้าเจอจะเอามาใส่ไว้ให้นะคะอาจจะเขียนไว้ให้ตรงนี้ด้วยนะคะและอาจจะเขียนไว้ให้ตรงกล่อง info ด้านล่างนะคะแต่อย่างที่บอกว่าแบบอาจซื้อมาตรงห้างเซ็นเตอร์วันชั้นสองนะคะร้านนัทนาลีตรงนั้นเนาะแต่ยังไงเดี๋ยวอาจจะหามาใส่ไว้ให้ทีนึงนะคะ
เพราะว่าแป้งตัวนี้มันดีงามมากจริงๆกับราคาหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนึกออกไหมใครเจอก็ซื้อเถอะเพราะว่ามันถูกเดี๋ยวอาจจะไปพูดในคลิปถูกและดีด้วยนะคะ
ยังไงนะคะคลิปนี้บ๊อบอายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่ามันก็ดึกแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนและง่วงแล้วนะคะแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ไปอาบน้ำแล้ว